ยูโดปะทะแซมโบ้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ แซมโบ้ในแบบรัสเซียร้ายกาจขึ้นชื่อมากๆนะครับในรัสเซียคนที่ใช้ได้อย่างสุดยอดก็คือคาบิบเมื่อต้องปะทะกับยูโดใครได้เปรียบใครเสียเปรียบและใครชนะเริ่มต้นเลยครับ เป็น นักยูโดที่อยู่ในเสื้อสีน้ำเงิน ส่วนสีขาวคือแซมโบ ซึ่งใครเป็นนักแซมโบ เสริมๆกันได้นะครับ ส่วนใครเป็นนักยูโดแล้วมีความรู้ เสริมๆได้ว่าจังหวะไหนเขาใช้ท่าอะไร หรือเขากำลัง คิดจะทำอะไร ซึ่ง ใครที่เป็นผู้รู้ด้านนี้เต็มที่นะครับ ตอนนี้นัก ยูโดอยู่บนครับ โอ้โห ผมรู้แค่ว่า เขา พยายามสยบอีกฝ่ายอยู่ แต่ชื่อท่าอะไรบ้าง ไม่รู้ครับ โอ้โหรัดแน่นมากนะครับ ฝั่งของนักแซมโบ้พยายามจะดันขึ้น ยังอยู่ล่างครับ เอ้า ตัดมา ช็อตที่มันเด็ดๆต่อเลยครับ นัวเนียกันอยู่ครับ ตอนนี้ นักยูโดเกี่ยวที่หัวครับดูขารัดคอนะครับอูหน้าแดงแจ๋เลย นักยูโดรัดคอ เรียบร้อยครับ ต้องรีบยอมแพ้ครับ ต้องยอมแพ้นะครับเพราะว่าเสียท่าแล้วเป็นนักยูโดที่ชนะไปสองแขนงที่แตกต่างแต่สำหรับคลิปนี้มันจบแบบนี้และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม